คนในกรุงเทพส่วนใหญ่ มักจะชอบใช้เวลาว่างหลังจากเลิกงานเลิกเรียน มาผ่อนคลายกับโรงภาพยนตร์ ซึ่งเป็นสถานที่ที่คนส่วนใหญ่มักเลือกมา เพราะว่าสะดวกสบายได้พักผ่อน หลังจากที่คุณชมภาพยนตร์เสร็จ บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกสนุกและประทับใจในการชมภาพยนตร์ แต่บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ประทับใจในการชมภาพยนตร์ครั้งนั้นเลย ทำไมคุณถึงไม่ประทับใจล่ะ
ดีเรื่องอะไร
เอาเอาเรื่องนี้ครับ
กี่ที่
ที่เดียวครับ
กี่โมง
เอ่อเที่ยงตรงเนี่ยครับ
นั่งไหน
เอามุมซ้ายแล้วกันครับ
เฮ้ยนั่งนี้ก็นั่งได้ เอานั่งนี้ไปเถอะ
ได้ได้ครับ
โอเค เอาไป
ครับ ครับ เอาเรื่องนี้ครับที่หนึ่ง
ทั้งหมดหนึ่งที่นั่งห้าร้อยบาทครับ
ฮะห้าร้อยหนึ่งที่นั่งห้าร้อยบาท
อะไรวะ โหล เฮ้ยหวยออกแล้วเหรอ เออเออออกแล้วออกแล้ว ศูนย์สองเหรอ
จากปัจจัยทั้งสี่อย่างที่สำคัญ ที่ทำให้คนไม่ชอบมาใช้บริการโรงภาพยนตร์ ดังนั้นเราจะมีวิธีแก้ไขปัญหาเหล่านั้นหรือไม่ ดังนั้นสำหรับผู้ที่ไม่ชอบชมภาพยนตร์ในโรงภาพยนตร์ ก็มีหลายทางเลือก หนึ่งในนั้นก็คือร้านเช่าวิดีโอ อย่างเช่น ร้านแมงป่อง ดังนั้นเราจึงได้ให้ลูกค้าร้านแมงป่องจำนวน สองร้อย คนทำแบบสอบถาม เพื่อให้ทราบถึงการใช้บริการในโรงภาพยนตร์ จากผลการสำรวจเราได้ข้อมูลที่น่าสนใจดังนี้ ปัจจัยราคาส่งผลต่อการใช้บริการโรงภาพยนตร์มากที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง รองลงมาคือปัจจัยสิ่งรบกวน ปัจจัยการให้บริการของพนักงาน และสุดท้ายเลยคือปัจจัยโฆษณาส่งผลน้อยที่สุด โดยปัจจัยราคาส่งผลมากกว่าโฆษณาถึง สี่ เท่า ซึ่งเป็นอัตราส่วนที่สูงมาก และปัจจัยสิ่งรบกวนส่งผลมากกว่าโฆษณาถึง สองจุดห้า เท่า ดังนั้นทางโรงภาพยนตร์ควรจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงราคาให้สอดคล้องต่อความต้องการของลูกค้า เป็นอันดับแรก หลังจากนั้นจึงค่อยปรับปรุงปัจจัยสิ่งรบกวน ปัจจัยการให้บริการของพนักงาน และสุดท้ายปัจจัยทางด้านโฆษณาเป็นลำดับต่อไป และผลจากการวิเคราะห์ยังบอกอีกว่า ผู้ที่ซื้อตั๋วในราคาที่สูงจะมีความพึงพอใจน้อยกว่าผู้ที่ซื้อตั๋วในราคาที่ต่ำกว่า ดังนั้นทางโรงภาพยนตร์ควรหันมาเอาใจใส่ดูแลลูกค้ากลุ่มกำลังซื้อมากให้มากยิ่งขึ้น เพื่อดึงดูดลูกค้ากลุ่มนี้ให้หันกลับมาใช้บริการโรงภาพยนตร์ และโรงภาพยนตร์จะได้เป็นหนึ่งในตัวเลือกของลูกค้าทุกๆคนด้านความบันเทิง